อันแน่นอนกินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ เช้านี้ผมอยู่ที่หนองคายครับ แล้วก็มีแผนจะเดินทางไปกับคุณจอร์จนะครับ ก็วันนี้ที่จะต้องไปคือหนึ่งคำชะโนดครับตำนานผีจ้างหนังครับหนึ่งที่ครับไปดูบรรยากาศที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากนะแล้วผมก็ไม่เคยมาคำชะโนดแล้วถ้าไปคนเดียวด้วยนี่คือ <laughs> ถ้าทางจะวิวนะ ก็ไม่ไม่ไม่ชอบเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากจะฟังแต่ว่าน้องจอร์จกับภรรยาบอกว่าไปเถอะตอนนี้ที่นี่คนเที่ยวเยอะนะช่วงที่เป็นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนเยอะมากเขาจะเข้าไปก็ยังไม่ได้เข้าเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันธรรมดาครับผมไปกับน้องจอร์จแล้วก็ภรรยาก็คงคิดว่าน่าจะเห็นบรรยากาศที่นั่นเลยนะแต่ไกลหรือเปล่าไม่รู้นะ จอร์จ
ครับผม
คำชะโนดนี่ไกลไหมจากจากหนองคายอะ
ก็ประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยครับผม
เออ ตอนแรกจะไปที่
ศาลาศาลาแก้วกู่ก่อน
ที่อะไรนะ สลาแก้วกูก่อนแล้วตอนนี้จะไปไหนก่อน
อ่าวันวันนี้ไปศาลาแก้วกู่ก่อน
อ๋อแล้วค่อยไปคำชะโนด
ครับผมใช่ครับ
ไม่กลับมืดนะ
ไม่มืดไม่มืดครับ
<laughs> กลัวจะกลัวจะหลงอยู่ในคำชะโนดแล้วออกมาไม่ถูกกลับถูกนะ
ถูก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 
อ่ะกลับถูกต้องลงไปสลาแก้วกูก่อนผมแล้วเสียวเสียวนะนี่กลับมืดเรื่องเรื่องคือจองรถไว้แล้วครับช่วงหนึ่งทุ่มตรงนะ
ครับผมหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวคุณจอร์จพาไปถึงสะไอ้นู่นที่คำชะโนดมืดแล้วเดี๋ยวผมมาเสียวมากเลยดูในหนังดูในหนังเคยดูในหนังก่อน นะตามตำนานนะโอเคขออนุญาตขึ้นรถครับ เดินทางไปพร้อมกันกับการเดินทางของทริปนี้ครับกับคนท้องถิ่นอย่างคุณจอร์จแล้วก็ภรรยานะครับอ่ะไปเลย ที่หนองคายอีกแล้วนะก็คุณจอร์จจะพาผมมากินข้าวเปียกเส้นหนองคายที่เขาบอกว่าอร่อยร้านหนึ่งเลยที่ในตลาดโพนพิสัยครับก็เดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าถิ่นพาผมไปกินข้าวเปียกเส้นดีกว่าครับ เดินตามคุณจอร์จแล้วก็คุณภรรยาได้เลยครับทริปนี้ผมก็ได้คนท้องถิ่นนำทางผมรู้สึกผมชอบมากเลยนะกับการบรรยากาศเช้าๆที่ต้องไปดูตลาดสดโพนพิสัยครับซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวบขสสักเท่าไหร่ อะไรนะครับ ตลาดสดโพไซ <laughs> ตลาดโพนพิสัยเลยเมื่อกี้คุยถึงเรื่องโพนพิสัยปรากฏโพนพิสัยเลยตลาดสดโพไซนะ ก็วันนี้ขออนุญาตใส่เสื้อแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางนะพอดีจะจบทริปและเป็นทริปที่เริ่มปีใหม่นะก็เลยให้คุณจอยคุณภรรยาใส่มาด้วยนะครับก็คงเริ่มใส่เสื้อสีฟ้าแล้วครับสำหรับการเดินทางในแต่ละทริปครั้งนี้ โอเค
เสื้อตัวนี้หายากมากครับต้องมาจองเป็นสองปีถึงจะได้นะครับเนี่ย
อ๋อโอเค <laughs> สองปีนะก็จะได้ นะ มีสองตัวพอดีเลยนะก็ให้คุณจอกับคุณภรรยาเลยนะ นานๆได้เจอกันที นี่มีอะไรแนะนำแนะนำได้เลยครับผมก็มาครั้งแรกเลย ได้เคยมามั้งแต่ว่าไม่ได้เดินทั่ว เคยเคยมาลงรถแล้วก็มาซื้อไอเนี้ยข้าวจี่
จะดูแบบ อะไรก็ตามสบายนะครับพี่
อ่าโอเคนะไม่ไม่มีอะไรจะแนะนำเลยนะนอกจากข้าวเปียกเส้น
เพราะว่าเห็นพี่เดินตลาดมามาแล้วหลายที่ไงก็ไม่รู้ว่าแนะนำพี่ยังไง
<laughs> เอ อที่นายเออที่นี่ยังมีหนังควายนะหนังควายมีครับปลาลงปลาร้าปลาจอมปลาแดกมีหมดครับ โอ้ปลาส้มมีมีหมดทุกอย่าง รอ <laughs> มีปลาฉลามไหมครับ <laughs> มีด้วย เอาหมึกด้วยเกือบเกือบโดนด่าแล้วผม <laughs> โอเคไปต่อครับ
ก็เป็นโซนปลาอยู่
อ่าอะไร
ปลาโซนผักโซนพื้นบ้านครับผม
อ๋อถ้าโซนปลาโซนผักคุณจอดบอกอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งตรงขวามือครับก็ไม่เป็นไรแต่เราจะไปหาของกินแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเดินไปดูนะครับอ่าไป ขายบ่ อ่าไปเลยครับ
ถ้าเราจะไปทานข้าวก็ทางนี้ครับหรือว่าพี่จะเดินรอบตลาดดูก่อนก็ได้
อ่า แล้วแต่คุณจอร์จอ่าคุณจอร์จอยากจะพาไปไหนต้องถามคุณจอร์จหรือว่าจะกินข้าวเดียวก็ได้นะ
กินข้าวก่อนนะครับพี่
อ่ากินข้าวก่อนไปกินข้าวนะถ้าก็ดูดูไม่ดูว่ากันอีกทีครับโอ้เพลงดังครับขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับพอดีเพลงมันดัง <laughs> เลยไม่ได้พูด โอเคเรามาเจอโซนอาหารแล้วก็ได้หลบเสียงเพลงมาเรียบร้อยแล้วครับก็ดูสีสันบรรยากาศร้านอาหารในตลาดโพชัยครับก็มีหลายร้านเลยตั้งแต่ข้าว ก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมู อาหารเวียดนามก็มีเว้ยเฮ้ย นะมีอาหารเวียดนามด้วยครับที่นี่ครับแล้วก็มีไข่กระทะหนองคายที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากมายครับมีตลาด ในตลาดโพชัยนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีพวกไอ้ข้าวเกรียบปากหม้อ ใช่ดิไส้กุยช่ายไส้เห็ดรวม นะแล้วก็ร้านนี้มีก๋วยจั๊บโกลานคืออะไรวะ มีก๋วยจั๊บนะแต่วันนี้เราจะมากินข้าวเปียกเส้นไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า แต่คนเยอะนะก๋วยจั๊บโกลาน ใช่ไหมโอ้โห คนเยอะเว้ยเฮ้ยร้านนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวถามความเป็นมาก่อนมีปาท่องโก๋ด้วยคุณจอร์จ
ครับ
ก๋วยจั๊บโกลานนี่คืออะไรไหมคนเยอะจัง
ก๋วยจั๊บโบราณเหรอครับ
โกลานเขาเขียนว่าโกลานไม่ใช่โบราณ ก็เลยงง
ผมก็จะงงว่า <laughs> โอ้
โกลาน
โบราณ
โกลานเป็นชื่อ
เป็นชื่อใช่ไหมครับ
เป็นชื่ออ๋อก็คือก๋วยจั๊บแต่ร้านโกลานอ่ะโอเควันนี้ผมมากินข้าวเปียกเส้นเลยขอดูหน่อยนะครับ เวลาต้มเขาต้มในหม้อนะครับแล้วร้านนี้ยังมีโจ๊กด้วยอ่าดูแล้วเขาก็ใส่
กระดูกหมู
กระดูกหมูนะอืมแม่ค้าน่ารักครับมีหมูยงหมูยอพร้อมครับ เห็นไหม เจ๊เรียนโจ๊กข้าวเปียกนะน้ำเต้าหู้ด้วยครับ เอาตะเกียบไป
มันเหมือนที่ลาวไหมพี่
คล้าย
นะนะ
คล้ายๆนะแต่ว่าผมว่ารสชาติเนี่ยอร่อยอร่อย
นะมานั่งกินอยู่ใน
ๆนะนั่น
กว่าลาวครับ
นี่นะอะอะไรนะ
รสชาติผมว่าน่าจะอร่อยกว่าลาวนะครับ
เออ
อ๋อเหรอพูดถูกนะอันนี้อันนี้ได้ได้สูตรเป็นยังไงครับเนี่ยถามหน่อยครับ
โอ้สูตรทำเองค่ะ
สูตรทำเองเลยนะอ๋อน่าสนใจมากครับก็ได้กินด้วย
ค่ะ
มันสิบันบอกแบบ
ยังต้มต้มอยู่ค่ะ
อ่าโอเคลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะผมได้โอกาสนั่งหน้าร้านกันสามคนเลย คุณจอร์จนั่งเลยเดี๋ยวผมนั่งกินตรงเนี้ยรอคุณจอร์จกับคุณภรรยาก่อนอ๋อมีโต๊ะนู้นด้วยนะ เวลาใส่เขาจะมีหมูยอด้วยนะ
ค่ะแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ
ค่ะแล้วแต่คนชอบ
มีมีด้วยครับผมขอเต็มสูตรเลยนะ
ได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้แป๊บนึง
เส้นนี้ไปซื้อหรือว่าทำเองอะครับ
ซื้อค่ะ
ซื้อที่ไหนมาครับซื้อร้าน
อ่าค่ะเขาส่งประจำค่ะ
อ๋อส่งประจำอ๋อนะ ดูครับ ใส่อะไรกระดูกหมูอ๋อขอแยกกระดูกหมูต่างหาก
ไม่แยกไม่แยก
อ่ะไม่แยกเหรอ
เราต้มเยอะเราก็ตักออก
<laughs> อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว นะไม่ได้แยกนะ แล้วก็คนคนคนแล้วก็เอาเส้นใส่ ถ้วยเห็นไหม แล้วก็ใช้เส้นใช้ตะเกียบตัดเส้นเลยโดยอัตโนมัติ
มันเส้นยาวไง
อ่า
<laughs> เราตักอันนี้มันจะไหลลง
อันนี้ชามละประมาณกี่บาทนะครับ
สามสิบเองค่ะ
สามสิบเองนะครับ โอเคเห็นไหม
หอมเจียวขึ้นมาให้ข้างนี้
อืม
ได้แล้วค่ะแล้วค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ใช้ส้อมนะเขาใช้ช้อนธรรมดากับส้อมนะ <laughs> อ่าดูครับเขาตักชามที่สองแล้วก็มีของผมนะผมจะได้กินก่อนนะครับ
กินหางหมูไหมเนาะ มีหางหมูนะกินไหม
อ๋อกินกินครับ
ไม่กลัวไม่ชอบถ้าไม่ชอบจะไม่ใส่ให้อืม
กินได้หมดครับ อ่าดูสีสันนะอ่านี่นี่นี่
เอาไหม
ใส่อันนี้กระเทียมเจียวป่ะครับ
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวอ๋อแล้วก็ใส่
เจียว
หมูยอด้วยโอ้นี่ อันนี้ของคุณจอร์จนะแล้วก็รอของผม อ่าโอเคได้แล้ว
เราเป็นพระเอกพระเอกต้องรอสุดท้ายครับ
อ่าได้เอาเลยคุณจอร์จตามสบาย
สงสัยอยากได้ชามใหญ่เราสุดท้าย
อ่าอยากชาโอ้ย
<laughs>
เอาแบบทำทั่วๆไปใช่ไหม
แซวเล่นแซวเล่น
<laughs> เอาครับ นี่นี่ อ่าได้แล้ว เดี๋ยวผมจะกินกันเลยนะ น่ากินมากครับ นะข้าวเปียกเส้นที่นี่วันนี้ไม่ได้กินข้าวเปียกเส้นในลาวครับมากินที่หนองคายก็เจอแล้วนะ ใส่เข้าไปสุดยอด โอเค
โอเคได้แล้ว
ขอบคุณครับคุณแม่อ่านะครับเสร็จแล้ว สามสิบบาทครับขออนุญาตเก็บภาพแป๊บ
กินอยู่ลาวร้อยนึงนะ
อ่าใช่ประมาณไม่ต่ำกว่าไม่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบอ่ะครับทีนี้สามสิบบาทเอง
นี่ของกินอยู่ลาวแพงค่ะแพง
มีเครื่องปรุงครับ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเรายังสี่สิบอยู่ลาวร้อยยี่สิบนะ
ครับ โอเคครับกินดีกว่า นี่ นะ ขออนุญาตชิมก่อนโดยที่ไม่ปรุงอะไรครับ สามสิบบาทกินที่หนองคาย ให้เพื่อนๆลองชมนะครับเวลาผมไปกินอาหารในสปปลาวแล้วก็ในในฝั่งไทยเนี่ยราคานี่จริงๆแล้วมันก็นะอันนี้คนดูหลายๆคนอันนี้นี่ไม่ไม่วิจารณ์นะพูดเป็นความรู้แล้วก็เป็นแบบจริงๆนะตอนที่ผมเดินทางเข้าไปในลาวนะ แต่ผมจะชิมก่อนอันนี้คือสามสิบบาทมีหมูยอด้วยเว้ยที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วหมูยอ หมูยอหมูยอแหนมเนืองอะไรเงี้ย ชิมน้ำกันครับหนึ่งคำ อร่อยดีวะฮะถ้าเติมน้ำส้มกับน้ำ น้ำส้มไปหน่อยก็ดีเลยผมผมจะชอบเปรี้ยวๆหน่อยนะครับชิมก่อนนะยังไม่เติมอะไร สุดยอด ลื่นๆดีครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับเส้นผมจะดูว่าเส้นอร่อยไหม คือข้าวเปียกเส้นเนี่ยมันจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่เส้นเป็นใจความสำคัญเลยกับการมากินข้าวเปียกเส้นนะครับ นะ นี่ ยืดๆเลยให้ดูเลยครับเหนียวๆครับอย่างนี้ครับโอ้โหดู สุดยอดมาก อืม อือหือ เหนียวดีมากเลย อือหือ เหนียวเหนียวลื่นๆเหนียวเหนียวลื่นๆสูตร สูตรสูตรมันกับทางในฝั่งลาวเลยครับนะเราขอจะชิมหมูยอกันว่าอร่อยไหมจะชิมทุกอย่างเลยแม้กระทั่งหมูครับว่า เขาต้มจนร่วนแล้วเรากินง่ายไหม อร่อยไปไปมาคือไม่ต้องเติมอะไรแล้ว นะ อีกหนึ่งคำครับก่อนที่จะปิดคลิปกับกับกับกระดูกหมูที่แม่เขาใส่มาให้นะโอ้โหรู้สึกว่ามันเยอะนะสามสิบบาทอิ่มเลยนะครับ อือหือ
อืมอยู่อ่ะ
สุดยอด
ไม่เบื่อ
โอเคครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางมาเที่ยวหนองคายกับผมกับทริปทริปนี้ทริปชื่อว่าทริปเออผมตั้งใจว่าจะตั้งชื่อทริปว่า ปีใหม่ไซสมบูรณ์ครับนะแล้วก็จบทริปด้วยการมาอยู่หนองคายกับคุณจรนะปกติว่าจะ เดินทางมาแล้วจะไม่ค่อยถ่ายคลิปในฝั่งประเทศไทยแต่ว่า คราวนี้รู้จักคุณจรแล้วก็หนองคายผมมาเที่ยวยังน้อยอยู่แล้วก็ได้คนท้องถิ่นนำทางก็เลยต้อง มาเก็บรายละเอียดเพื่อเพื่อนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวฝั่งหนองคายนะเพื่อจะไปเที่ยวเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางก็ได้รู้จักคุณจรไว้เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเดินทางนะก็ลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์ที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับหนึ่งคำก่อนที่จะปิดคลิปว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับคลิปนี้ครับที่ตลาดเช้า โพชัยนะเราเจอกันนะครับ ผมกินข้าวเปียกเส้นที่ตลาดโพไซเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินออกมานอกตลาดนิดหน่อยครับคุณจอร์จบอกว่าอยากจะให้มาดูตลาดของสดที่เขาขายกันในช่วงเช้าๆครับถ้าใครที่มาเที่ยว หนองคายแล้วไม่แวะมาดูตลาดสดนี้เขาบอกว่าพลาดอย่างแรงนะเพราะจะได้เห็นอะไร ที่ไม่เหมือนกับที่ฝั่งกทมจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> จริงๆแล้วอันนี้คือพูดไปเองนะก็คือประมาณว่ามันน่าจะเป็นโซนคล้ายๆกันแหละก็คือมันจะเป็นพวกดอกไม้แล้วก็ พวกปลาพวกอะไรนะผมอยากจะดูของทะเลอะว่าสดจริงไหมเพราะว่ามันอยู่ไกลทะเลแล้วเขาเอามาจากเวียดนามหรือว่าจากไทย ในส่วนกลางมีไหม วันพระนาเลิกเขาเลยไม่ทำบาปกันที่นี่ ที่นี่คนถือศีลนะ <laughs> โอเคมาแล้วดูปลาก่อนปลาแห้ง ปลาปลาแห้งนี่คือมันเป็นปลาแก้วปลาไม่รู้ไม่แน่ใจ
ภาษาบ้านเฮาปลา
อ่าอ่าถามหน่อย
ปลาคาบของค่ะ
ปลาคาบขอคือปลาอะไรวะเนี่ย
ค่ะภาษาอีสาน
ปลาปลา
ปลาคาบของ
กุ้งเสียบกบ
ปลา
อ๋อ
ปลาใหญ่ที่สุดล่ะครับของแต่เพิ่นว่า
แม่นค่ะคุณแม่
อ่านะ นี่กุ้งฝอยนะ
อันนี้กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น
เออไปจับน้ำไหนมาแม่
เออก็ไปใส่ด่างเอาน้ำน้ำมันที่เป็นน้องเป็นนั่นละล่ะ
ใส่ดังอ๋อนะใส่ดัง
คุณแม่รับเพิ่นมาบ่ค่ะ
จ้ารับเพิ่นมาลูก
อ๋อ
เขาก็ไปใส่ด่างน้ำน้องน้ำนั่นที่มันเป็นหน้องใหญ่ๆ
ใส่ดังคืออะไร
ไปดังครับจะดังไป
ยายก็ซื้อ
ใส่ใส่ใส่รอบอ่ะ
ครับผมใช่ใช่
อ๋อใส่ดังผมละงงเลย
ตั้งต่อมาขาย
<laughs> อ่ะ แม่ผมไม่ได้ฟังนะแม่ว่าไงครับ
ก็ไปใส่ไปใส่มองใส่ด่างอ่าภาษาอีสาน
ใส่มอง
ด่าง
ภาษาอีสานกับไปใส่ด่างก็คือแบบ เอาแหคล้ายๆไม่ใช่แหอะไรนะ
เอาสวิงสวิง
อันสีเขียวๆนะ
อ่าเป็นเขาจะทำเป็นเป็นโต่งเป็นเป็น
อ๋อ
อ่า
เป็นตม
เหมือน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 ไซแต่ว่ามันเป็นตะข่ายสีสีฟ้าฟ้าอะตะข่ายเล็กนะครับผม
อ่า อ่าอ่าโอเคนะ
ตะข่ายสีฟ้า
อ่าก็ช้อนมาอ๋อ
ใส่ตามน้ำไหลครับไปช้อนนะครับ
อ๋อ
อันนี้หอยหอยเชอรี่
เออหอยเชอรี่เขาก็ขายด้วยนะ
ครับผม
อ๋อหอยเชอรี่ก็มีขายด้วยเวย
น้องใครกินหมด
กินหมดเลยนะไม่เลือกเลย
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นกบเป็นเขียดนะ
กบครับผมอันนั้นน่าจะเป็นกบเลี้ยง
อ่าใช่ นี่ครับนี่น่าจะจับมาส่วนหนึ่งนี่เชื่ออะไรนะ
ครับ
เฮ้ยนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ยดิ้นเนี่ยแม่
อันนี้มะทัน
ไอปลาอะไรมันดิ้นอยู่บนนั่นน่ะ
โอ้โอ้นี่หว่า
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอีด
อ๋อแล้วมันมันดิ้นได้อยู่เนี่ย
ยังไม่ตายแต่ว่ามันก็ใกล้สิตายแล้วลูก
อ๋อโอเคเอาเอาได้เอาปล่อยไป คง
มันใกล้จะตาย
ไม่ว่าขอดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆในคลิปบ่นแน่เลยปล่อย
ขอบคุณมากครับผม
อ่ะอ่ะไปไปไปอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกอ่ะให้คุณจอร์จพาไปดีกว่า น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมั้งอยากจะดูทะเลของทะเลว่ามีหรือเปล่าไง ถ้าใครสนใจมาโอ้ยแวะก่อนไอตัวใหม่ที่นี่เขากินกันเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
อืมนะคนที่นี่คงคงไม่แปลกมั้ง
ต้นไม้ต้นหมด
ตัวหม่อนนะอ่าโอเคไปต่อ สำหรับคนที่นี่คงไม่แปลกนะผมก็คงไม่แปลกเพราะผมกินตามไอ้ร้านที่เขาขายตามไอ้ที่เขาทอดขายเยอะๆตามร้านที่มันเป็นร้านไอ้เนี่ย ร้านไอ้ที่ขายแมลงทอดอ่ะเออใช่นั่นแหละใช่เลยนะหมดแล้วใช่ป่ะ
ครับผมก็เดินบนออกนู่นครับ
อ๋อแปลกมากเลยครับมีแค่นี้ตลาดแปลกมากเลย <laughs> แปลกที่มีน้อยเอาโอเคครับจบทริปการมากินข้าวเปียกเส้นที่ตลาดโพนชัยครับกับอันแน่ทัวร์แล้วก็คุณจอร์จรวมถึงคุณภรรยานะครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางกับผมต่อครับกับการเดินทาง เที่ยวไปที่นี่
ออกตรงที่จะขึ้นรถที่
อ๋อเดี๋ยวผมต้องมาขึ้นรถที่นี่เย็นนี้เออโทษทีเย็นนี้ผมจะมาขึ้นรถที่นี่
เฮ้ยเย็นเย็น
เย็นนี้ถ้าพรุ่งนี้คงไม่ได้กลับแล้วเพราะรถเต็มเกือบตลอดเลยที่นั่งสุดท้ายสำหรับการเดินทางวันนี้จริงๆครับที่มีอยู่ท่าเดียวเท่านั้นครับ โอเคครับแล้วเจอกันครับกับการเดินทางของผมในวันนี้ที่หนองคายครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมแป๊บหนึ่งเห็นเลยแบบว่าข้าวจี่ไว้ อ่าข้าวจี่ครับต้องดูด้วยครับมาหนองคายต้องมีข้าวจี่ร้อนๆครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ปิดแล้วของจริงครับ ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับแล้วเจอกันกับการเดินทางทริปนี้กับ ไกด์ท้องถิ่นนะต้องเรียกอย่างนี้เลย ต้องเรียกคนท้องถิ่น คุณจอยและคุณภรรยาในครั้งนี้นะครับ